กดตรงกลาง กดตรงกลางถ่ายวิดีโอให้ผมกด
อ่ะ เสียงแล้ว เอาละหกคนเสียงแล้วโอเค
ยายไป
ตาม ฟังทางวนมันต้องอยู่สามสี่คน
ถ่ายเป็นของถ่ายเป็นของ
ขณะนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ กำลัง ลำเลียง ไม้แผ่น ออกจากจุดเกิดเหตุ ซึ่ง หนทางทุลักทุเลมากครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่อสและเจ้าหน้าที่ทหารพราน อำเภอเวียงแก่น ร่วมกันชักลาก
เลยเนอะสินี่
ดึงเงิน ข้างบนเชือกดึงไว้เนาะมันเสียขวาเนาะ พวกนี้น่ะพวกนี้ก็เดียว ให้เขาเนี่ยเนาะ ให้เขาดีแล้ว
ตั้งที่หม้อแล้วเดี๋ยวพ้นนี่ไปนะ
ตอนนี้เรากำลังปรับเส้นทางในการชักลาก
เนี่ยมันถึงมาแล้วมันถึงมาแล้ว
ลูกหลอกง่ายๆนะ
นี่ก็สอดครับ สอดเหรอ สอดเอาเลี้ยวเหรอ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังร่วมกัน
เนี่ยมันเตะมา
เพื่อลำเลียงไม้ของกลางออกจากพื้นที่ ซึ่งหนทางทุลักทุเลมากครับ
ตอกอะ ตอกอะมันมีสองเส้นน่ะ
อันนั้นน่ะเกิดไฟทานอยู่เนี่ย
ไม่มีสั้น
เอายาวๆเลยเด้อเอาเลย
เอายาวๆเลย
เกิดอยู่เนี่ย กะก็เบา มีคนอารมณ์นี้นะ
มันออกไปยากกี้ของข้างก่อน
เอาพวกนี้ตัวเลย
นี่แล้วกัน นี่คือฝีมือของขบวนการลักลอบตัดไม้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการลำเลียงขนไม้ของกลางออกจากพื้นที่ จุดเกิดเหตุตอนนี้อยู่บ้านร่มฟ้าไทย
หมุนสักรอบบ่ดีกะ